500 ชาติ ขทิรังคารชาดก ชาดกว่าด้วยความเป็นผู้มีจิตใจมั่นคง ในสมัยพุทธกาลครั้นเมื่อท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้สร้างเชตวันมหาวิหารถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วท่านเศรษฐีก็ยังคงเอาใจใส่บำรุงพระภิกษุสงฆ์อยู่อย่างสม่ำเสมอ ทานทั้งหลายที่ท่านบริจาคนั้นมากมายจนมิอาจประมาณค่าได้ณซุ้มประตูที่5ของเรือนท่านมีเทวดามิจฉาทิฏฐิองค์หนึ่งเข้าไปอาศัยอยู่ ทุกครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพุทธสาวกเสด็จผ่านเข้าไปในเรือนเทวดาองค์นี้จะไม่พอใจทุกครั้งเพราะต้องอุ้มลูกลงไปอยู่ยังพื้นดินเนื่องจากมีคุณธรรมต่ำกว่าแต่เทวดาก็ได้แต่เก็บความไม่พอใจนี้ไว้ในใจไม่กล้าที่จะนำไปบอกแก่ท่านเศรษฐี
ขืนเป็นอย่างนี้บ่อยๆก็ไม่ไหวเหมือนกัน จะหาทางบอกเศรษฐียังไงให้ดูไม่น่าเกลียดดีนะ
ในคืนหนึ่ง มิจฉาทิฏฐิเทวดาจึงได้แผ่รัศมีปรากฏกายให้บุตรชายของท่านเศรษฐีเห็นพร้อมกับกล่าวว่า
นี่พ่อหนุ่มฝากบอกพ่อของเจ้าเถอะนะว่าเลิกทำทานเสียเถิดแล้วก็ไม่ต้องให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาหรอกจะทำทานไปทำไมทำไปสมบัติก็หมดไปเปล่าๆ
บุตรชายเศรษฐีได้ฟังเช่นนั้นก็โกรธยิ่งนักที่เทวดาบังอาจพูดจาดูหมิ่นพระรัตนตรัยและได้ไล่ให้มิจฉาทิฏฐิเทวดาออกไปจากเรือนทันที
บังอาจมาก ท่านมาพูดจาเยี่ยงนี้ได้อย่างไร ออกไปจากเรือนของเราเดี๋ยวนี้นะ
หลังจากนั้นท่านเศรษฐีก็ยังคงเลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัยและหมั่นให้ทานอยู่เป็นนิจจนกระทั่งช่วงหนึ่งก็ถึงความยากจนลงโดยลำดับ
เฮ้อสมบัติของเราเริ่มล่อยหรอลงแล้ว
เมื่อเห็นว่าเป็นเช่นนั้นมิจฉาทิฏฐิเทวดาจึงได้ถือโอกาสเข้าไปในห้องของเศรษฐีแล้วยุยงให้เลิกทำทาน
เห็นไหมที่ท่านจนลงเช่นนี้ก็เพราะว่าท่านเนี่ยมัวแต่ทำทานนั่นไงทรัพย์สมบัติจึงได้หมดไปเช่นนี้
เศรษฐีเมื่อได้ฟังเช่นนั้นก็ไล่ให้มิจฉาทิฏฐิเทวดาออกไปจากบ้านทันที
ท่านพูดอย่างนี้ได้อย่างไร อยู่ดีๆจะมาให้เราเลิกทำทาน ไม่มีวันซะหรอก ไป ออกไปจากเรือนข้าเดี๋ยวนี้
เมื่อเป็นเช่นนี้ มิจฉาทิฏฐิเทวดาจึงได้คิดและสำนึกผิด จากนั้นจึงได้ไปหาท้าวสักกะเทวราชขอร้องให้ท่านช่วยพูดกับท่านเศรษฐีให้
ท่านท้าวสักกะเทวราชได้โปรดช่วยข้าด้วยเถิด ช่วยไปพูดกับท่านเศรษฐีทีว่าข้าเนี่ยสำนึกผิดแล้ว
ไม่ได้หรอกท่าน ท่านน่ะได้กล่าวถ้อยคำอันไม่สมควรออกไป ถ้าอยากให้เศรษฐีให้อภัยท่านแล้วก็ท่านต้องไปตามทรัพย์สมบัติของท่านเศรษฐีที่หายไป กลับคืนมายังคลังให้หมด เป็นการทำคุณไถ่โทษ ท่านเศรษฐีน่ะอาจจะยกโทษให้ก็ได้นะ
จึงตรัสว่า ดูก่อนคฤหบดี บุคคลผู้กระทำกรรมลามกในโลกนี้ เมื่อกรรมอันเป็นบาปนั้นยังไม่ให้ผล บุคคลผู้นั้นยังได้รับความสุขความเจริญอยู่ ต่อเมื่อใด กรรมอันเป็นบาปนั้นให้ผล ตนจึงได้รับผลแห่งบาปนั้น เมื่อจบพระคาถา เทวดานั้นก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล จากนั้นพระบรมศาสดาได้ตรัสยกย่องท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีว่าเป็นผู้ไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยและมีความเห็นอันบริสุทธิ์ แล้วจึงตรัสเรื่องขทิรังคารชาดกขึ้นดังนี้ ในอดีตกาลณกรุงพาราณสีมีชายหนุ่มคนหนึ่งเกิดในตระกูลเศรษฐีได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีราวกับโอรสพระราชา เมื่อมีอายุเพียง 16 ปีเท่านั้น ก็เป็นผู้รอบรู้ชำนาญในศิลปศาสตร์ทั้งปวง สร้างความปลาบปลื้มปิติให้กับเศรษฐีผู้เป็นพ่อเป็นอย่างยิ่ง
เก่งมากลูกพ่อ ฉลาดอย่างเนี้ยโตขึ้นเจ้าจะสบาย
ขอรับท่านพ่อ ลูกอยากโตขึ้นแล้วเก่งเหมือนท่านพ่อให้จงได้ขอรับ
เก่งอย่างเดียวไม่พอนะลูกรัก เจ้าต้องเป็นคนดี ขยันหมั่นเพียรและทำทานบ่อยๆเหมือนอย่างพ่อด้วยนะ
ขอรับท่านพ่อ ลูกจะเป็นคนดีขอรับ
แต่แล้ววันหนึ่ง เรื่องน่าเศร้าก็เกิดขึ้น เมื่อเศรษฐีผู้เป็นบิดาพลันสิ้นชีวิตลง ชายหนุ่มบุตรชายเศรษฐีจึงได้รับทรัพย์สมบัติของเศรษฐีสืบทอดต่อจากผู้เป็นบิดามานับแต่บัดนั้น
ท่านพ่อจงไปสู่สุคติเถิด ลูกจะขอเติบใหญ่เป็นคนดี ไม่ให้ท่านพ่อต้องผิดหวังแน่นอน ไม่ต้องแย่งกันนะครับ วันนี้เราเตรียมของมาเยอะพอแจกทุกคนอยู่แล้ว
<laughs> วันเนี้ยข้ามารอรับบริจาคตั้งแต่ตี 5กว่าจะได้รับแบบป้าเข้าไปตั้งบ่าย 3แน่
อุ้ยนี่ข้าว่าเอาเวลาที่มานั่งรอน่ะไปทำมาหากินดีกว่าไหมมือเท้าก็มีจริงๆเลย
น้อยแน่ทำมาเป็นพูดไอตอนที่ข้ามาถึงตอนตี 5น่ะข้าก็เจอเจ้ากลางมุ้งรออยู่ก่อนแล้วเนี่ยชะ
ชะอุ๊ย <laughs>
ในครั้งนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่อุบัติขึ้น มีแต่พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งนั่งเข้านิโรธสมาบัติอยู่7 วัน จึงออกบิณฑบาตโดยเหาะมายังเรือนของเศรษฐี เนื่องด้วยพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นทราบด้วยญาณว่าเศรษฐีผู้นี้ปรารถนาพระโพธิญาณหากได้ทำบุญกับท่านจะได้บุญบารมีให้เข้าถึงพระโพธิญาณได้ง่ายขึ้น
ฮะ นั่นพระปัจเจกพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงเรือนของเราแล้ว โชคดีเหลือเกิน รอวันนี้มานานแล้ว ทีนี้แหละ เราจะได้ทำบุญใหม่ สร้างมหาทานบารมีสักที ต้องรีบให้คนรับใช้จัดเตรียมภัตตาหารไปถวายท่านซะแล้ว
นายท่านขอรับได้เวลาอาหารเช้าแล้วขอรับ
วางก่อนเถอะ เจ้ามองไปที่ด้านนอกนั่นสิ เห็นไหมว่าพระปัจเจกพระพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่ข้างหน้าเรือนของเราแล้ว ตอนนี้เจ้ารีบไปรับบาตรจากพระปัจเจกพระพุทธเจ้าที่หน้าประตูเรือนก่อนเถอะ
โอ้จริงด้วย
ได้เลยครับนายท่าน เอ้า เจ้าไปสิ
อ้าวพูดซะดิบดีนึกว่าจะออกไปเอง
ในขณะเดียวกันนั้นเองพญามารก็ได้เฝ้าดูการกระทำของเศรษฐีหนุ่มมาโดยตลอด
ไม่ได้การละ หากปล่อยให้เศรษฐีหนุ่มได้สร้างมหาทานบารมีในครั้งนี้ โอกาสที่จะบรรลุพระโพธิญาณก็จะยิ่งเร็วขึ้น พระปัจเจกพุทธเจ้าไม่ได้ฉันอาหารมาถึง7 วันแล้ว ถ้าไม่ได้อาหารอีกเพียงวันเดียว ต้องถึงแก่ชีวิตแน่ๆ แล้วทีเนี้ยโอกาสในการสร้างมหาทานบารมีในครั้งนี้ก็จะหมดลง ดังนั้นเราต้องขัดขวาง เอาลูกไฟปลายกันนี่ไปกินซะเถอะ <laughs>
พญามารสำแดงอิทธิฤทธิ์เสกลูกไฟขนาดยักษ์ขึ้นจากฝ่ามือแล้วปล่อยลูกไฟยักษ์นั้นโดยมีเป้าหมายพุ่งตรงไปยังเบื้องหน้าของพระปัจเจกพุทธเจ้า
ฮะนั่นไงพระองค์อยู่ตรงนั้นนี่เอง แต่เอ๊ะเหมือนมีแสงอะไรพุ่งลงมาน่ะ ผีพุ่งใต้หรือไงเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่นี่มันกลางวันแสกๆจะเห็นผีพุ่งใต้ได้ชัดเพียงนี้เชียวหรือเนี่ย
ยังไม่ทันที่คนรับใช้จะเดินไปถึงลูกไฟขนาดยักษ์จากพญามารก็พุ่งตรงไปยังเบื้องหน้าของพระปัจเจกพุทธเจ้าเสียงดังกึกก้องกัมปนาทปานฟ้าถล่ม กลุ่มไฟพวยพุ่งขึ้นมาอย่างน่ากลัวบังเกิดกลายเป็นหลุมฐานขนาดใหญ่ ร้อนแรงปานไฟนรกขวางทางอยู่
ไอ้แย่แล้วหลุมฐานเพลิงขนาดใหญ่อย่างเนี้ยแล้วเราจะข้ามไปได้ยังไงล่ะเนี่ย
เมื่อเห็นว่าหลุมฐานเพลิงขนาดใหญ่ขวางทางอยู่เช่นนั้นทำให้ไม่สามารถที่จะเดินไปรับบาตรจากพระปัจเจกพุทธเจ้าได้แน่แล้วคนรับใช้จึงรีบกลับมารายงานให้เศรษฐีหนุ่มทราบ
แย่แล้วขอรับนายท่าน ไม่รู้มีหลุมฐานเพลิงขนาดมหึมามาจากที่ไหนมาขวางอยู่หน้าเรือนเนี่ยบ่าวไม่สามารถออกไปรับบาตรมาได้จริงๆขอรับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าตาฝาดไปหรือเปล่าอย่ารนให้มากนักสิมันจะเป็นไปได้ไง
บ้านะสิข้าเห็นจริงๆนะไม่เชื่อไปดูเลยไม่มีให้เตะเลยเอ้า
งั้นเจ้าลองออกไปดูหน่อยสิ
ได้เลยขอรับข้าไม่รนเหมือนเจ้านี่หรอกครับเพ้อเจ้อสุดๆ
เมื่อคนรับใช้อีกคนออกไปดูก็พบเห็นหลุมฐานเพลิงขนาดใหญ่จริงตามที่คนรับใช้คนแรกได้รายงานไว้
ไม่จริงไม่จริง นี่เราฝันไปแน่ๆไหนลองหยิกตัวเองดูสิ เอ้ยโอ้ยกระเจ็บนี่ว่าเราไม่ได้ฝันไปนี่ว่าไอ้นี่มันของจริงนี่ชัวร์ไม่มั่วนิ่ม
เมื่อเห็นดังนั้นคนรับใช้ก็รีบกุลีกุจอกลับมารายงานให้เศรษฐีหนุ่มทราบโดยทันที
นายท่านครับมีหลุมเพลิงขนาดใหญ่ขวางทางเราอยู่จริงๆขอรับน่ากลัวมากๆครับ ข้าน้อยขนลุกไปหมดแล้ว <laughs> ไม่เคยพบเห็นมาก่อนเลยอกอีแปดจะแตก
งั้นหรือ ดูท่าพญามารคงต้องขัดขวางไม่ต้องการให้เราทำทานเป็นแน่แท้ แต่พญามารเอ๋ยเจ้าไม่รู้หรอกว่าเราไม่สะดุ้งกลัวเลยแม้แต่น้อย ต่อให้มีมารอีกนับร้อยนับพันแสนก็ไม่อาจทำให้เราหวั่นไหวได้หรอก วันนี้แหละ จะได้รู้กันว่ามารหรือเราที่จะเป็นผู้ที่มีกำลังและอานุภาพมากกว่ากัน
นายท่านครับจะออกไปหรือขอรับ <laughs> อย่าเลยขอรับหลุมเพลิงขนาดใหญ่มากนะครับน่ากลัวสุดๆเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอ <laughs> แค่ยืนไกลๆผิวหนังก็จะไหม้อยู่แล้วขอรับ ข้ากลัวกลัวกลัว
โอ้โหข้าว่าเจ้าน่ะรนกว่าข้าหลายเท่าเลยนะเนี่ย
เศรษฐีหนุ่มไม่ได้หวั่นไหวและหวาดกลัวต่อความร้อนแรงของหลุมฐานเพลิงแต่อย่างใด เมื่อตัดสินใจได้ดังนั้นจึงรีบจัดเตรียมภัตตาหารไป
ทำเป็นเท่ไปเถอะเศรษฐีหนุ่ม เราจะดูสิว่าเจ้าจะทำอย่างไรต่อไป <laughs> สะใจจริงๆ แกล้งคนไม่มีทางสู้เนี่ย <laughs>
ฟังนะพญามาร เราจะไม่ยอมให้ท่านมาขัดขวางการบำเพ็ญทานของเราเป็นอันขาด และจะไม่ยอมให้ท่านทำลายชีวิตพระปัจเจกพระพุทธเจ้าด้วย วันนี้แหละจะได้รู้กันว่าเราหรือท่านใครจะมีพลังและอานุภาพมากกว่ากัน
ก็เอาสิเศรษฐีหนุ่ม ข้าก็อยากรู้นักว่าเจ้าจะมีดีสักแค่ไหน <laughs> โอ้ยหัวเราะจนเมื่อยกรามไปเลยวันเนี้ย <laughs>
เศรษฐีหนุ่มหาได้ใส่ใจคำถากถางดูถูกจากพญามารไม่ กลับตั้งจิตมุ่งมั่นมองไปที่พระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยใจบริสุทธิ์
ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าแม้ว่าศีรษะของข้าพระพุทธเจ้าจะทิ่มลงไปในหลุมถ่านเพลิงนี้แต่ข้าพระพุทธเจ้าก็จะไม่ล้มเลิกความตั้งใจในการบำเพ็ญทานเป็นอันขาดขอพระผู้เป็นเจ้าได้โปรดรับภัตตาหารที่ข้าพระพุทธเจ้าถวายนี้ด้วยเถิด
เมื่อกล่าวจบเศรษฐีหนุ่มก็กระชับภาชนะที่ใส่อาหารไว้มั่นแล้วตัดสินใจวิ่งตะลุยฝ่ากองถ่านเพลิงขนาดยักษ์เข้าไปโดยทันที ทันใดนั้น PATIHAN ก็บังเกิด เมื่อปรากฏดอกบัวใหญ่บานสะพรั่งผุดขึ้นมาจากหลุมถ่านเพลิงนั้นเข้ามารองรับเท้าทั้งสองข้างของเศรษฐีหนุ่มที่กำลังวิ่งอยู่บนกองถ่านเพลิงยักษ์อยู่พอดี
แปลกจังมีดอกบัวผุดขึ้นมาได้อย่างไรกันเนี่ยไม่น่าเชื่อเลย
ไม่เพียงเท่านั้น ละอองเกสรมากมายยังได้ลอยฟุ้งขจรขจายตกลงมาบนศีรษะและลำตัวของท่านเศรษฐีราวกับละอองทอง
ฮะ อัศจรรย์ยิ่งนักเราไม่รู้สึกร้อนเลยแม้แต่น้อย
มหาชนที่ยืนมุงต่างตกตะลึงกับเหตุอัศจรรย์ที่บังเกิดขึ้น
เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงล่ะเนี่ย
นั่นสิ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย วิ่งโดยที่ภัตตาหารไม่ตกเลย
นี่มันมีไอ้ที่ควรจะตะลึงมากกว่านั้นอีกนะมัวแต่ไปดูอะไรกันอยู่นะ
ส่วนพญามารเมื่อรู้ว่าไม่สามารถขัดขวางเศรษฐีหนุ่มได้ก็ล่าถอยกลับไป
จ้ะ ฝากไว้ก่อนเถอะ วันหน้าจะมาทวงคืน
จากนั้นเศรษฐีหนุ่มก็ยืนอยู่บนดอกบัวนั้นพร้อมกับน้อมนำอาหารใส่ลงในบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้า
รู้สึกอิ่มใจจริงๆลองถ้าเรามีใจทำทานสักอย่างก็ไม่มีอะไรมาขวางทางเราได้หรอก
หลังจากพระปัจเจกพุทธเจ้าทรงรับอาหารนั้นมาฉันแล้ว ก็ได้กระทำอนุโมทนา จากนั้นจึงทรงโยนบาตรขึ้นไปบนอากาศแล้วทรงเหาะกลับไปยังป่าหิมพานต์ท่ามกลางความตื่นตะลึงของมหาชนที่ได้เห็นเหตุการณ์นั้น เศรษฐีจึงกล่าวให้โอวาทพรรณนาถึงการบำเพ็ญทานและรักษาศีลแก่มหาชนณที่นั้น คนเหล่านั้นต่างเลื่อมใสศรัทธาและบำเพ็ญบุญไปจนตลอดชีวิต